สวัสดีครับชาว ITCOOLGANG ครับแล้วก็ Bigglive Blog นะครับก็สำหรับรีวิวนะครับเมื่อเราตอนนี้เราได้รีวิวทั้งหมด น่าจะ3ตัวนะครับก็เริ่มจากตัวแรกนะครับก็คือ Samsung Galaxy Fame นะครับมาดูกันดีกว่าครับว่า Fame มีอะไรดีกันบ้าง โอเคครับก็สำหรับ Samsung Galaxy Fame นะครับถือว่าเป็นอีก1ใน 10 รุ่นนะครับที่เปิดตัวพร้อมกันในประเทศไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาค่าตัวที่ค่อนข้างจะย่อมเยานะครับ 5,490 บาทนะครับรูปร่างก็ ทรงไข่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีข้างหลังนะครับกล้องหลัง Power LED Flash นะครับ5ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็กล้องหน้าก็ VGA นะครับแล้วก็หน้าจอ 3.5 นิ้ว CPU 1 GHz นะครับก็ไม่ได้อะไรมากมายสเปค ถือว่าระดับหนึ่งนะครับฟีเจอร์ก็ คือ Samsung ปกตินะครับอันนี้คือผมโหลดอย่างอื่นมานะครับฟีเจอร์ก็ เนื่องจากว่าพอเป็นรุ่นเล็กนะครับความสามารถก็ ตัว S Memo ก็จะเหลือ Memo นะครับ S Planning ยังอยู่นะครับ S Planning ก็ยังอยู่นะครับได้หน้าจอ 3.5 นิ้วนะครับ ก็ถือว่าขนาดนั้นลงตัวใช้ได้เลยจุดเด่นของเจ้าตัวนี้เนี่ย มันอยู่ที่ ส่วนของ NFC นะครับก็คือในราคา 5,400 เนี่ย มี NFC ให้เพียงรุ่นเดียวในตลาดนะครับก็คือเจ้า Samsung Galaxy Fame วิธีการใช้ นะครับสมมุติผมเลือกรูปแล้วกันนะครับในการครั้งนี้เนี่ยจะโหลดช้านิดนึงนะครับแล้วก็ อย่าตกใจว่าทำไมกับ Samsung Galaxy Fame จะจบเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่า ความสามารถมันนิดเดียวจริง นะครับ ก็เปิดรูปมาปุ๊บเปิดรูปมาไม่ต้องทำอะไรครับ แล้วก็ผมจะยกตัวอย่างนะครับก็คือ Samsung Galaxy นะครับรุ่นหนึ่ง กดปุ๊บส่งแล้วนะครับเนี่ยคือการ SB แล้วก็มี SB ให้ด้วยนะครับก็ถือว่าสุดยอดอีกรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นอีกสมาร์ทโฟนหนึ่งที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์เรื่องการส่งข้อมูล นะครับ ก็ การส่งข้อมูลถือว่าเป็นจุดที่จุดขายจุดเด่นของ Samsung Galaxy Fame นะครับ ในเรื่องการเล่นเกม หรือการฟังเพลงนะครับก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะครับก็เดี๋ยวเราจะเปิด music ให้ฟังนิดหนึ่งนะครับส่วน Pop Up Play ไม่ต้องถามมันไม่มี นะครับ ก็เสียงบัน
ถามเธอตอบว่าดูดูกันไปก่อนจะดีไหม
นะครับลำโพง วางไว้ตรงนี้นะครับ ลำโพงก็วางไว้อยู่ตำแหน่งเดียวกับS น่าจะ S3 นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับวางจุดได้ดีแล้วก็ เป็นที่จุดที่ปกติมากนะครับแล้วก็ มีซาวอะไรนะครับเราสามารถตั้งเสียงกำหนดเองได้นะครับแล้วก็มีแบบให้เลือกเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับก็ถือว่า ใช้ได้มากเลยทีเดียว อีกส่วนหนึ่งนะครับเรื่องของกล้องดิจิตอลนะครับ กล้องดิจิตอลถือว่า แม้กล้องหน้าจะมี VGA นะครับแต่กล้องหลังให้มันถึง5ล้านพิกเซลนะครับก็ ทำใจนิดนึงนะครับอันนี้กล้องหน้าครับ ปึ๊บ กล้องหลัง อย่างเช่นผมจะถ่ายนะครับก็คือ รูปข้างหน้าก็ได้นะครับปึ๊บ สังเกตว่าจะมีอาการแหลกๆช้าๆนิดนึงนะครับก็ถือว่าเป็น เรื่องปกติของตัวเล็กนะครับมีโหมดให้เลือกนะครับ ก็ถือว่าระดับหนึ่งนะครับก็ใช้ได้การถ่ายวิดีโอด้วยความละเอียดสูงสุดก็คือ640 x 480นะครับ VGA นั่นเองนะครับถือว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย นะครับ สำหรับ เนื่องจากว่าพอมันเป็นค่าตัวถูกทำให้ว่าการ จุดเด่นจุดแข็งของมันก็จะมี NFC นะครับที่เป็นถือว่าเป็นจุดเด่นที่สุดแล้วของ Samsung Galaxy Fame นะครับก็ สำหรับคนที่ต้องการที่มีเทคโนโลยีทันสมัยขนาดนี้นะครับก็ ลองหาดูกันได้ครับเสียดายแค่เรื่องเดียวครับที่ผม ลองใช้มาก็คือมันไม่สามารถรองรับขึ้น850ได้นะครับก็คือ True กับ dtac ก็อดไปมีเฉพาะ900 2001 เท่านั้นนะครับ โอเคครับก็สำหรับรีวิว Samsung Galaxy Fame นะครับก็จบลงเป็นเพียงนี้ครับส่วนอีตัวต่อไปนะครับก็อยู่แถวๆนี้แล้วครับ ก็ติดตามใน โอกาสต่อไปนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ